Search Google ดูซิไอ้คำว่าพรมเนี่ยมันขึ้นอะไรใกล้ๆกูไปแม่งเลย
ไอ้แม่งมันเป็นโผล่ศาสตร์พระพรหมทำยังไงอะ
มันไม่ใช่พรมเนี่ยมันมีหอหีบก่อน
เขาก็พรพรหมอ่านว่าพรหม ก่อนที่จะมาแปลกูต้องมาแปลให้มึงฟังอีกอีกรอบนึง
ผมบอกเลยนะจริงๆแล้วผมรู้แล้วมันคือที่ไหนผมแค่อยากอยู่บนรถนานๆเพราะว่า Bridgestone เขานุ่ม
หรอ
ครับ
มึงนั่งบนยางหรือไงล่ะ พี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาฟัง ผมร้อง กลอน สดสด อยู่ใน รถ มาแล้ว คนขับรถ ไปไหนกันหมด
อันนี้เขานั่งยังไงอ่ะ
ไอ้ส้นตีน
นั่งนั่งอย่างนี้ได้ไหม
ทางนู้น
ผมไม่ไปแล้วได้ไหมอ่ะ
นี่อยาก จะบอกนะ
มันยากไหมอ่ะพูดธรรมดาไหมล่ะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
เห็นรถแบบนี้ครับรู้เลยตอนนี้เราอยู่ใน Go with กลอน
ผมตื่นเต้นมากเลยนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เข้ามาอยู่ในรถ
ปกติครูทอมอ่ะจะเป็นคนให้กร
ทำไม เออ
แล้ววันนี้คุณคิดอะไรคุณคิดอะไรของคุณ
ผมเซียนมาก
เซียนที่จะมานั่งรถ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับรถคันของเรานำทัพโดยคุณมีนโอนาฮ่า
ไปนะเดี๋ยว OHANA
เชียบ
เดี๋ยวพี่ขับไปเดี๋ยวผมหลับรอ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวกูเลี้ยวซ้ายเลยวะ พวงมาลัยอยู่นู่น
นี่พวงมาลัยใช่ไหม
ใช่สิเอาไปไหว้พระด้วย
โอเค อ่าใช่เอาไปถวายตรงหิ้งอะไรอ่ะ
นะ ไอ้ห่าเราจอดเล่นมุกกันดีกว่า
เออ นี่นะ
โอ้ย นี่มันตุ๊กตา
วันนี้เนี่ยนะครับรายการ Go with กลอนเราจะเดินทางด้วยรถยนต์ที่ใช้ยางรถยนต์ Bridgestone นะครับ
ครับ
Ecopia เอช แอล ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับยางเนี่ยนะครับตอบทุกความต้องการของรถอเนกประสงค์แล้วก็มีความสามารถในการช่วยประหยัดน้ำมันที่ถูกออกแบบมาพร้อมกับเนื้อยางสูตรพิเศษที่ช่วยลดการสูญเสียพลังงานทำให้รถเนี่ยประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นด้วยครับ
สุดยอด
ยาง Bridgestone
อืม
Ecopia เอชแอล
อืม
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อ่า
เขาดียังไงรู้ไหม
ดียังไงครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพยางเขาเพียบพร้อมแบบรอบด้านจริงๆเลยไม่ว่าจะถนนเปียกถนนแห้งได้หมดเลยเออที่สำคัญนะคนขับเนี่ยก็รู้สึกว่าขับขี่เนี่ยนุ่ม
อ่า อ่า อืม อ้า
เออไม่ใช่แบบโอ้กระโชกกระชากเขาตกลงตกหลุมถูกไหม
ว อ่า อ๋อ
อายุการใช้งานเนี่ยคือใช้ได้แบบยาวนานมากไม่ต้องห่วงเลยเออไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ
อืมอืม
เอาจริงผมรู้สึกว้าวมากกับการที่เป็นยางรถแต่ทำให้ประหยัดน้ำมันน่ะ
เออใช่ป่ะเป็นเป็นนวัตกรรม
เออ
นี่แค่นั่งอยู่นี่รู้สึกว่าประหยัดแน่ๆเลย
เอ้ยแค่นั่งยังรู้สึกประหยัด
นี่แค่นั่งนะเนี่ย
ใช่เพราะรถยังไม่ได้ออกไงมันเลยประหยัดไง
ใช่ไง
ถ้ารถออกแล้วก็ยังประหยัดอยู่เพราะเรามียาง
ใช่ไง ใช่
Bridgestone เออ
ใช่
เอาแล้วไปให้ไปหรือยังอ่ะ
ให้ก่อนครับ
เอาละก่อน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 
เออ
อันนี้นี่ก่อน
อ่า
โอ้โหเดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะพี่เหว่งเป็นคนแต่งเหรอ
เฮ้ย
ฟังด้วยกันก่อน
เอาฟังฟังด้วยกันฟังด้วยกันจอดรถฟังจอดรถฟังจอดรถฟัง
นี่คนให้ก่อน
ไม่ร้องแบบเสียงแบบทอมนะมันยาก ลมไว้ที่ บอกว่า เอาเอาธรรมดาดีกว่า
ฝืน
ไอ้ท่อนขำนี่เกี่ยวไหม
ต้องตีความจากท่อนขำไหม
หนุ่มวัยทีนสุดกลางซ่า หามชกต่อย
ยีหยิบย้อยแย่งหญิงหยวก ยีหยวกหยอง
อะไรวะ
สาวสยามยอหายป่วยสลับลองกินของดอง หัวเราะล่า ซาซาเอ่ย ความหมายไม่ต้องคิดเยอะนะไม่เกี่ยวกัน
รู้เลย โฟคิง
เออคิดเหมือนกัน
ครั้งนี้เราแกะกรเพื่อหาลองจิจูดและจิจูดนะครับ
ครับ
หนึ่งบรรทัดได้สองตัวเลขนะครับ
หนึ่งบรรทัดสองตัวเลข
ที่รวมกันพี่จะได้สถาน
หนุ่มวัยทีนสุดกลางซ่าหาม
ลองติจูดเหรอ
ยี่หยิบ
ซาซ่าอยู่วงอะไร
ซาซ่าพิมพ์อยู่วงซาซ่าวงดิซาซ่าชื่อวงซาซ่าอยู่วงอะไรเนี่ย ไอ้กูก็งง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงไม่ไม่ฟังคลิปได้ไหมเอาเป็นตัวอักษรเลยได้ไหม
เอามาอ่านได้ไหมอ่ะเป็น
ขอดูได้ไหม
เป็นอ่านดีกว่า
เอออ่านดีกว่าแล้วยิ่งเสียงพี่เหว่งด้วย
ไม่มีอะไรอีกแล้ว
อีกด้านหนึ่ง
โอ้
ใครเอามึงมาอยู่กับกู
นี่เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง
เออ
หนุ่มวัยทีนสุดกลางซ่าหามหามชกต่อยหามหามหาม
จบละ กูรู้เลยว่าอนาคตเราไม่ถึงแน่ หนุ่มวัยทีนสุดกลางซ่าหามชกต่อย
อ่า
วัยทีนเนี่ยอายุเท่าไหร่
ถ้าสมมติสุดกลางซ่านะฮะหามชกต่อยสิบแปด
วัยทีนนะ
สิบเจ็ดสิบแปด
วัยทีนก็ต้องสิบแปดป่ะ
วัยทีนอ่ะสิบแปดยีหยิบยอยแย่งหญิงหยวกยีหยวกหยองอันนี้ผมว่าเป็นตัวเลข feel แบบยีหยวกหยองคือสี่บวกสองอ่า แย่งหญิงหยวก
เฮ้ยเฮ้ยครูทอมครูมีความเป็นไปได้วะ
ยีหยิบย้อย
สมแล้วที่ที่คุณเคยเป็นคนให้ให้คำกรมา
ยอยักษ์เยอะเอายี่สิบไหม
มึงง่ายยังไง
เอาเผื่อมันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นเราอาจจะคิดเกินไปไงพี่
แย่งหญิงหยวกสาวสยามยอหายป่วยสลับรองสาวสยามสาวสยามแสดงว่าอายุมันต้องแบบมันต้องมากขึ้นไปอีกป่ะ
สาวสยามนี่คนแก่หรือเปล่า
ไม่ใช่สาวสยามนางสาวนางสาวไทยหรือเปล่านางสาวไทยอายุเท่าไหร่ต้องเท่าไหร่กี่ปี
ไม่รู้
Google ได้นะพี่
เฮ้ย search ดิ
หรือว่าพี่เป็นคนหาแล้วผมออกรถไหม
เออไอ้ที่แล้วจะไปทางไหนล่ะ
เออว่ะ
ไปถนนใหญ่ก่อน
อ่ะ
ยี่หยิบย้อย คือสี่สิบร้อยป่ะสี่สิบร้อยก็คือสี่พันเนาะสาวสยามยอหายเนี่ยผมมองว่ายอยักษ์เนี่ยหายไปก็เหลือเป็นสาวสามเหรอ
สลับรองหมายถึงว่า
ให้ลองสลับสาวสามสามสาว ยอหายป่วยสาวสามป่วยสามป่วย
ยอ
สวยป่ามยอหายป่วยสลับลองอันนี้น่าจะผวนคำหรือให้สลับตัวอักษรปะ
กินของดองหัวเราะร่า
หัวเราะล่า
ฮ่าฮ่า
เออหัวเราะ หัวเราะก็ต้องเลขห้า
หัวเราะร่า
เจอความฉลาดพี่สุดยอด
ยี่หยิบย้อยแย่งหญิง บวกกับสี่บวกสองแย่งหญิงหยวก เครียดดิวะเครียดดิวะ กินของดองหัวเราะล่าซาซ่า ซาซ่ามีใครบ้าง
สามคน
กินของดองเปรี้ยวหัวเราะละห้าไหมห้า
อ่าห้า
กินแล้วทำไมต้องกินของดอง
หรือ keyword มันอยู่แค่นี้นี่ใส่มาเฉย
ใส่มาเฉยๆ
จอดข้างหน้านี่เองเนี่ย
เฮ้ยเขาจอดข้างหน้าเว้ย
ไหนไหนไหน
เฮียก็งงเหมือนกัน
แต่เราไม่ต้องจอดใช่ไหม
เราเราไปก่อนเราไปก่อนเราไปก่อน
เราไปเรื่อยๆเฮ้ยแซงแล้วเว้ย
แป๊บนึงเรายังไม่ได้เลย
เอาเหรอ
เฮ้ย
เขาบอกว่าบรรทัดละสองหลัก
บรรทัดละสองหลักอันนี้น่าจะห้าห้าหัวเราะร่ามันต้องห้าห้าอยู่แล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าหกหกนี่หัวเราะแปลกๆหกหก
สาวสยาม ยอ ยอหายป่วยมันต้องมีความหมายด้วยวะ
ขอบคุณนะที่ทิ้งหก
ยอ
หกหก
สาวสยาม สาวสยาม ยอ
ขอบคุณนะที่ทิ้งหก
ยอ ยอหายป่วย
ตอนนี้ทีนี้แกะประโยคไหนได้คำว่าอะไรบ้างครับ
ก็หนุ่มวัยทีนใช่ไหม
อืม
คิดว่าต้องสิบแปดใช่ป่ะ
อืม
ยีหยิบย้อยเนี่ยคือเรารู้เลยว่ามันคือสี่สิบร้อยอ่ะ
อืม
รู้เลยแย่งหญิงหยวกเนี่ย
ใส่มา
ไม่มีความหมาย
อืม
เพื่อมาเพื่อ
ใส่มาเป็น prop ให้มันเต็มเต็ม
ยีหยกหยองคือสี่บวกสองแน่นอน
ครับ
แน่นอนสี่สิบร้อยคือสี่พัน
สี่สิบร้อยสี่พันหกเป็นไปได้ไหมว่าพอเป็นสี่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ไม่มีค่าตัดทิ้งเอาแค่สี่กับหกเหลือสี่หก
ก็ก็อาจจะอย่างนั้น
ฝืนฝืน
สาวสยามยอหายป่วยสลับรองอันเนี้ยอันเนี้ยเดาสามสอง ห้าสาม
หนึ่งแปดสี่หกสามสองห้าสามเหรอ
อ่ะลอง
อ่ะมันไปไหนอ่ะเฮ้ย
ไปไหน
พาไปไหนวะ มีโรงเรียนสอนพิลาทิสไม่น่าใช่
สาวสยามสามสยามอยู่แล้ว
มีคนโทรศัพท์
มีคำว่าสามฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับครูทอมครับ
ครับผม
ครูทอมเนี่ยคือไหวหรือเปล่าครับในเรื่องของการแกะกรนะฮะ
ไม่อ่าตอนตอนนี้คุณอยู่ไหนตอนนี้คุณอยู่ไหน
อันนี้ผมนำมาแล้วเพราะว่าคือคนขับรถของผมเนี่ยคือมันคือหนุ่มวัยทีนฉะนั้นมันรู้ อย่างนี้ดีกว่าคุณแกะอะไรได้เผื่อผมจะบอก
อ่า
ผมถึงแล้ว
คุณถึงอะไรคุณจอดอยู่ซ้ายมือ
ผมบอกเลยนะจริงๆแล้วผมรู้แล้วมันคือที่ไหนผมแค่อยากอยู่บนรถนานๆเพราะว่า Bridgestone เขานุ่ม
หรอ
ครับ
มึงนั่งบนยางหรือไงล่ะ พี่ อ่ะพี่เอาเอางี้ครูครูได้อะไรมาบ้างอ่ะ
อ่ะบอกมาก่อนคุณได้อะไรบ้าง
เอาแลกข้อมูลกันไหม
พยายามจะช่วยนะเนี่ย
คุณได้อะไรบ้างคุณเจแปนคุณมีน
ผมผมแบบผมลองลองลองภูมิของครูนะ
อ่า
หยี่ยิบย้อยแย่งหญิงหยวกหยี่หยวกหยองเนี่ยคือ ถ้าเป็นครูด้วยแบบคุณวุฒิวัยวุฒิอ่ะคุณจะแปลออกมาเป็นแบบตัวเลขได้ยังไง
ยันยากยงใหญ่อย่าย่อแยะยากยากเลย
พี่คุยกับคนน้ำลายยืดเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวกูแกะกันว่า หยีหยิบย้อยแย่งหญิงหยวงเนี่ยอาจจะหมายถึงอาจจะไม่ถึงหมูยอหมูยอก็หมอยู
เออหมอยูก็หมอคุณหมอคุณแล้วก็หมุนคอคำตอบอยู่ตรงนั้นครับเจแปน
หมอยูก็หมอคุณ ก็หมุนคอเนี่ย
ฮัลโหลงั้นแค่นี้นะ
เดี๋ยวก่อนแล้วเจแปนได้อะไร
คุณต้องแกะตั้งแต่แรกก่อนสาวสยามเนี่ยคือผมว่าน่าจะเป็นอายุของนางสาวไทยอุ๊ยตายแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าไปหลุดอย่าไปหลุดดิ
ตายแล้ว
อ๋อเป็นการประกวดนางสาวสยามตั้งแต่สมัยก่อนจะเป็นนางสาวไทยและก่อนจะมาเป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์
นี่ไงอ่ะอันนี้ผมใบ้แล้วนะ
โหข้อมูลเป็นประโยชน์มากเลยเจแปน
เออเออ
แล้วแล้วก็ยอหายป่วยนี่คืออะไรยอหายป่วยอ่ะ
ยอหายไงแปลว่าไม่มีไม่มียอ
สลับรองแสดงว่า ยอหาย เดี๋ยวนะยอหาย
อ่า
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงผมแลกเปลี่ยนข้อมูลนะ
อ่า
และที่บอกว่าสลับลองให้สลับอะไรให้สลับอะไร
ก็สลับลองก็ลองสลับ
ลองสลับอะไรกับอะไร
สลับตัวเลข
อ่า
อ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ืม
เขาได้ประโยชน์มากๆเลยเนี่ยดูแล้วเนี่ยเออโอ้กันอยู่นั่นน่ะสรุปเขาเอาคิดอะไรกันได้บ้างไหมนะ
จะให้ภาพคำใบ้ภาพที่หนึ่งนะครับพี่
พี่พี่ตอนนี้เขาให้คำใบ้แล้ว
เอาเอาคำใบ้มา
ครับ
เหมือนเราไปจะหลอกถามเขาแต่เขาได้อะไรไปเยอะเลยนะ
ไอ้เหี้ยได้เต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวนะ
เออ
คำใบ้กันหลงนะครับอยู่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะครับได้อะไรจากจากการคุยโทรศัพท์เมื่อกี้ไหมครับ
อืมมันแทบไม่ได้อะไรเลยครับ
ไม่แต่แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่แบบเราเรากักข้อมูลอะไรอยู่วะ
เหรอ
แต่ก็ไม่เกี่ยวนะ
จริงเหรออันนี้มัน คอร์ดแบต
รูปคืออะไร สนามเทนนิส
อะไรอ่ะ
สนามตะกร้อ อันนี้
อันนี้สามแบต
แบดเหรอ
มีคำใบ้เพิ่มนะครับ ก็คือสถานที่แห่งนี้ครับ
เชี่ย
อยู่ไม่ไกล นี้มาก
นั่นคืออะไรทำไมไม่มีสนามแบดวะไม่เคยเครียดเลยขนาดนี้อีกแล้ว และช่องเนี้ยขยันทำอะไรที่มันเครียด
ระหว่างที่เราขับไปเราก็จะแกะต่อไปเรื่อยๆเผื่อว่าเราจะได้อะไรมากขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วผมคิดว่าน่าจะถูกที่แล้วนะสำหรับผมนะครู
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมคือตอนแรกเราคิดถึงประเด็นว่าคำว่ายอหายคือไม่มียอยักษ์แต่พอคิดทีมันเป็นไปได้ไหมว่าจะแยกสาวสยามยอแล้วก็หายป่วยคือคำว่าดีขึ้นบรรเทาอะไรแบบนี้ไหม
อ่า แล้วมันจะเป็นตัวเลขได้ไง
ไม่รู้ไม่รู้ไงคิดคิดไปก่อนคิดฟุ้งๆไปก่อน
อ้าว
พุทธมณฑล
เฮ้ยผมรู้แล้วเราก็เนี่ยสนามแบดใกล้ฉัน
เหรอ ขอสนามแบด เทียบพื้นสีอะไรอันนี้พื้นสีเขียวว่ะ
สนามแบดสิริกาญจนาบิดบินตันบ้านสวน
เนี่ย ใบเนี้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย คำกรเนี่ย
ไอ้นี่ก็ไม่ช่วยอะไรเลย
ยังไงดีวะ คือตอนเนี้ยอยากจะออกรถไปนะแต่ไม่รู้จะไปที่ไหนไง
ใช่
มันไม่รู้จะไปที่ไหนอะวัยทีนมึงว่าเท่าไหร่สิบห้าอะยี่ยี่สิบไหม
ยี่สิบ
ยี่สิบยอหายป่วย
ยอหายป่วย
หายป่วย
มันคืออะไรล่ะ
ยอหายป่วยสบายไข้
ยอหายป่วย
ไข้
ป่วยซิก
หก อ่ะสมมตินี้สามหก
อ่า
อ่ะอันเนี้ย หยี่หยิบย้อย
บางคนพูดไม่ชัดไงยี่หยิบอ่ะ
ยี่หยิบย้อยแย่งหญิงหยวก
เฮ้ย
ยี่สอง
ยี่หยวกหยองคือสี่บวกสองหรือเปล่า
ฮะ ยี่หยกหยองยี่หยกหยองสี่สองเหรอ
สี่ สี่บวกสองนี่ไงคำเนี้ย
สี่บวกสองเป็นอะไรอ่ะ
สี่บวกสองหกไง
ไม่ใช่แล้วก็อันเนี้ยยี่หยิบย้อย
ยี่สิบย้อยคือเหรอ
โอ้แม่งยากกว่าเดิมอีก โอ้ย ยาง Bridgestone นุ่มแต่เครียด
ไม่เกี่ยวกับยาง
อ๋อ
เกี่ยวกับนี่เลยเนี่ย
สามหกห้าห้า เสิร์ช ไอ้เฮียไม่ขึ้น เนี่ยมันจะฮามากเลยถ้าภาพไวคือเขาไปถึงแล้วแล้วเรายังอยู่ตรงเนี้ย
ไม่แน่หรอกเขาอาจจะไม่เก่งขนาดนั้นเขาก็งงเหมือนเรานี่แหละ
ไอ้
คอร์ตแบดแถวนี้เนี่ยจริงๆอันที่ คอร์ตแบดแถวนี้ที่ดังๆคือสนามแบดพรหมลิขิตป่ะ มันดูมีพื้นที่ให้ถ่ายทำมากเลยนะไอ้เหี้ยจริงด้วยว่ะจานสนามแบดพรหมลิขิตไม่อยู่
ไม่ใช่ไง
เออ
ใช่แล้วล่ะครับ เลขละติจูดของสถานที่นี้ ปลายทางก็คือ สนามแบดมินตันพรหมลิขิตนั่นเอง บรรทัดนี้มาจากคำว่าซ่ากับหาม เมื่อผวนคำซ่าหามก็คือเลข สามห้า บรรทัดนี้เป็นการเล่นมุกพูดไม่ชัดของกงเหว่ง ซึ่งหยี่หยิบก็คือ สี่สิบ ส่วนหยวกหยี่หยวกหยองก็คือบวกสี่บวกสอง บรรทัดนี้ก็จะได้เลข สี่หก บรรทัดที่สาม สยามไร้ยอ สยามที่ไม่มียอยักษ์ก็จะได้เลขสาม หายป่วย ป่วยในภาษาอังกฤษก็คือ sick หรือพ้องเสียงกับ six ที่แปลว่าหกนั่นเอง เมื่อลองสลับตามกลอนก็จะได้เลขหกสาม เมื่อหัวเราะก็ต้องเป็นเลขห้า และตัวเลขปริศนาอีกตัวมาจากคำว่าซาซ่ามีสามคน บรรทัดนี้คือเลขห้าสาม เลขละติจูดของสถานที่นี้ ปลายทางก็คือพรหมลิขิตคอมเพล็กซ์สนามแบดมินตันพื้นยางมาตรฐานระดับแข่งขัน สิบสี่ คอร์ต มีเบลส์มินตัน กีฬาแบดมินตันแนวใหม่ เล่นสนุกบนพื้นเทมโพลีน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งอาหารและกาแฟ
ผมว่าสนามแบดพรหมลิขิตนี่แหละ
ใช่
ชัดเจน
เพราะว่ายอหายป่วยเนี่ยอะไรก็เหมือนแบบสุขภาพดีเปล่า
เออ ในนี้เลยเข้าไปเลย
ในนี้เลยเหรอ
เออเข้าไปเลย
ใช่เราอีกมั้ย
ใช่
ใช่ปะ
ใช่เข้าไปเลย
ไอสัตว์เอ้ยโห
ใช่แล้วดิเข้าไปเลยเออนี่ไงถึงแล้วสนามแบดพรหมลิขิตเราเข้าไปสนามแบดแล้ว
ตายแล้ว
ชกนี่ เวลาเราชกเนี่ยเราต้องกำกำปั้นแล้วนี่ในกำปั้นเราจะมีห้านิ้ว
ใครไม่มีคนคิดมีแบบปริศนาที่สองมาเลยไหมเบิกสาร
เดี๋ยวจะให้ภาพคำใบ้ที่สองนะครับ
โอ้มาอย่างไงตั้งแต่แยกไง
น่าจะช่วยได้อย่างเยอะเลย
น่าจะช่วยได้อย่างเยอะอ่ะจะคอยดูนี่กติกาเขาบอกบอกว่าพี่ขับรถได้ไหมพี่ขับกูยังไม่ได้ขับไปไหน
และที่สำคัญนะไม่เกินเจ็ดสิบด้วยเพราะไม่ไม่กระดิกเลย
เวลาให้ภาพคันนี้อ่า
ไม่เอาอะไรเฮีย
อย่างไรเยื่อใยอ่าดูสักหน่อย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 
มันอุตส่าห์ปริ้นมาเป็นภาพสี
โอ้โห ชัดเจนขนาดนี้
โอ้โห อะไรอ่ะพรม อะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
พรม
<laughs> ย้อนกลับไปตรงคำว่าน่าจะช่วยได้
เฮ้ยเอามาประกอบดิ
เฮ้ย มันอ่านด้านไหนอ่ะ
อันนี้อ่านชัดสุดแล้ว
เออแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ
อะไรอะไรอ่ะ
เอ็ม เอส เค เอ็น เหรอ
ไอ้เหี้ยมันยากไปหรือเปล่าถ้าขนาดเนี้ย
search Google ดูซิไอ้คำว่าพรมเนี่ยมันขึ้นอะไรใกล้ๆกูไปแม่งเลย
ไอ้แม่งมันเป็นโผล่ศาสตร์พระพรหมทำยังไงอ่ะ
มันไม่ใช่พรมเนี่ยมันมีหอหีบก่อน
เขาก็พรพรหมอ่านว่าพรหม ถ้าพรหมแบบไม่มีหอหีบมันคือพรมเช็ดเท้า
อ๋อ
ก่อนที่จะมาแปลกูต้องมาแปลให้มึงฟังอีกอีกรอบหนึ่ง พรหมลิขิตแบดมินตัน
เฮ้ยเออ
ไปไอ้น้อง
มันขึ้นเฮ้ย
ไปไอ้น้องไป ไปเร็วหกนาที นี่กูบอกเลยนะกูไม่ต้องมาแบบว่าไม่ต้องมา search แบบลองที่จูดและที่จูดเฮียอะไรทั้งสิ้น พรหม
ผมลิขิต
เออ
ทีมงานเขามาถ่ายรายการกันตรงทางไหนครับ ระเบียงขอบคุณครับ
อ๋อระเบียง
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ขอโทษนะครับต้องไปเอาฟุตจากคันนู้นนะฮะเพราะคันนี้เก่งจัดไปหน่อยเฮ้ยโทรหาทีมนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยเราวิดีโอคอลไปเลยไหม
วิดีโอคอล
อะไรนะ
คุณถึงสยามยัง
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
ไม่คุณนะถึงแล้วดูทรงกับคุณถึงแล้วเพราะว่า location คุณมันสะท้อนกระจกในแว่นคุณคุณรู้หรือเปล่า คุณคุณไม่ต้องมาแอปว่าอยู่ไหนหรืออะไรยังไงเอาจริงแล้วเนี่ยที่ผมเนี่ยทำเป็นแบบ
ไอ้สัตว์เลย
search ยังไม่เจอนู่นนี่นั่นจริงๆอะผมกับมีนเนี่ยอยากทดสอบยาง Bridgestone
อ่า
เออเนี่ยอยากทดสอบยาง Bridgestone แบบว่า Ecopia เอช แอล ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อ่า
ผมบอกเลยนะว่าเขาเนี่ยมีเทคโนโลยีที่พิเศษในยางตัวนี้นะเทคโนโลยีของเขาคือเป็น Nano Protect นี่เพราะว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของแบบว่าเนื้อยางเนี่ยเขาเป็นสูตรพิเศษเลย
อ่า
เออทำให้แบบโมเลกุลในเนื้อยางเนี่ยคือมีการจัดเรียงตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้ลดการสูญเสียพลังงานขณะที่ล้อเนี่ยหมุนจึงช่วยให้ประหยัดน้ำมันเออได้มากกว่าเดิม
อืม อืม
เออเอางี้ผมรอคุณตรงนี้แล้วกันคุณรีบมา
เออ
แค่นี้นะพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตามไปพี่
อย่างที่เจแปนบอกนะครับเรามาถึงตรงนี้ได้ด้วยความปลอดภัย
อืม ถูกต้องครับ
ด้วยยาง Bridgestone นะครับ
โอ้ยดีมากเลยคือแก้มยางเนี่ยนะครับถูกออกแบบมาแข็งแรงลดการสั่นสะเทือนทำให้เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ครับไม่ว่าเราจะขับในเมืองหรือนอกเมืองโอ้โหนุ่มสบายครับแล้วนอกจากนั้นนะครับการออกแบบหน้ายางช่วยเพิ่มพื้นที่สัมผัสระหว่างหน้ายางกับพื้นถนนด้วยทำให้เกาะถนนได้แน่นดียิ่งขึ้น
อ่ะ อือหือ เนี่ย ครับผม ครับผม แน่น ครับผม
รวมถึงป้องกันการสึกแบบไม่เรียบคุ้มมากๆใส่ทีเดียวอยู่ได้ยาวๆถูกต้องรู้สึกนุ่มสบายอย่างกับที่ดูในโฆษณาเลย
คุ้มมาก อยู่ได้หลายปี อ่า
อืมดีจังเลยดีจังเลย
ยอดเฉียบไปเลย
ที่เขาบอกว่าจอดข้างทางแล้วเราแซงมาแล้วไม่ใช่คันนี้นี่
ค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ
เขาเขาถักถางมาเลยอ่ะ
เตรงเตรง
เตรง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  อ่ะมาแล้ว
ไม่มึงดีใจอะไรอ่ะ
ก็เรามาถึงแล้ว
ใช่จะบอกนะว่าพี่แปลได้หมดเลยอ่ะ
อ้าวแน่นอนถึงมาถึงก่อนมาถึงตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้ว
แต่กูแปลเนี่ยคือมันมันขยื่นไปนิดนึงตรงนี้เว้ย
ไม่อันนี้คือแบบไม่เอาคำใบ้เลยใช่ไหม
ไม่ต้องใช้คำใบ้ก็มาถูกแล้วตั้งแต่ต้น
ทั้งหมดอ่ะ
แล้ว
ตอน search อ่ะ
มีคำใบ้สบายมาถึงเลย
ทำไมเขาเก่งจังวะ
คนเราอ่ะเลือกเกิดไม่ได้หรอกจะแปนมีนแต่เลือกที่จะมาให้ถูกได้
ชีวิตคุณอยู่แถวนี้ ผมมันอยู่นี่อยู่รังสิต
รังสิต
แล้วเชื่อไหม search ว่าคอร์ดแบดโอ้โหมีเป็นร้อยทั่วประเทศ กูไปคอร์ดไหนใน map เนี่ยจากตรงนู้นมาตรงเนี้ยห้านาทีเสียเวลาในรถครึ่งชั่วโมง
ใช่ นั่งปวดหัวกันอยู่สองคนอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะทีมนี้เขาได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนแต่ทีมเรามีโอกาสที่จะตีตื้นขึ้นมา เฮ้ยเรามาตัดสินกันที่
ท้อมาก
มินิเกมนะคะคือเนื่องจาก Ecopia เอช แอล ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเขาช่วยประหยัดน้ำมันได้ดีมากเราก็เลยมีมินิเกมที่พี่ๆทั้งสองทีมเนี่ยต้องประหยัดน้ำมันให้ได้เหมือน Ecopia วิธีเล่นง่ายๆเลยนะคะ
วิธีการเล่นทั้งสองทีมต้องส่งน้ำในเวลาสองนาทีโดยอีกคนรับจากด้านหลังแล้ววิ่งสลับตำแหน่งกันต่อไปเรื่อยๆทีมไหนส่งน้ำและเหลือน้ำเยอะกว่าชนะและรับธงยกกำลังไปเลย
โอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
โอ้ยเฮ้ยมีนดีๆเลยดีๆเลยดีๆเลย
มาเลยผมรอรับอยู่พี่
รอแล้วรอแล้วจาน
เนียน
ยาวยาวยาวครับยาวครับยาวครับ
ยาวเอาหมดนะหมดนะหมดนะ
ได้ได้มามาจานมาเลยครับผมมา
มามา
เอายัง
มา
มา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 
ถ้าน้ำเท่ากันตัดสินว่าใครถึงก่อนนะคะ
นี่นี่นี่มาเลย
สุดเลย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 
นาทีสุดท้ายค่ะ
มาคู่
มาเลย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 โอเคโอเคยาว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 
เฮียมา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 
ยังไงยังไงยังไง
มาตีมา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 เฮ้ยมาต่อเลย
ไอ้ยังวะ
เทเลยเท
เทเทเทเลยเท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 ใหญ่หกนี้มึงหกทำไมอ่ะ
นี่
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยของเราเยอะกว่า
เท่ากัน
อ่าโอเคค่ะจบไปแล้วเกมที่สอง เท่าที่ดูจากน้ำนะนี่อิงตัดสินแบบไม่ลำเอียง นี่มองอย่างนี้เลย น้ำนิ่งแล้วด้วยทีมที่ชนะไปนะคะ คือทีมพี่แปนและพี่มีนค่ะ สรุปคะแนนนิดนึงตอนแรกเกมแรกเนี่ยพี่ส่งพี่ทอมได้ไปหนึ่งคะแนน พอเกมที่สองพี่ได้ไปหนึ่งคะแนนทั้งหมดนะคะวันนี้เสมอค่ะ
โอ้โห โอ้โห
จริงๆเนี่ยไม่ต้องแพ้ชนะก็ได้
ครับ
เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ
ลูกค้า
นั่นเนี่ย
เออจริงคือ
เดี๋ยวคุณรู้ไงคุณก็รู้แล้วไง
ถูกต้องเพราะว่าใครที่กำลังมองหายางดีๆนะครับแนะนำเลย
เออแบ่งกันแบ่งกัน ครับผม
Bridgestone EcoPia เอช แอล ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับไม่ต้อง
ครับผม
worry ครับ crazy ให้สุดกันไปเลย
นี่ ยางที่เพียบพร้อมด้วยประสิทธิภาพรอบด้านนะครับผมทั้งความสามารถในการยึดเกาะถนนเปียกที่ดีเยี่ยมอายุการใช้งานที่นานกว่าขับขี่สบายกว่าพร้อมทั้งความสามารถในการช่วยประหยัดน้ำมันด้วยครับ
ครับ อืม ครับ โอ้ไม่ธรรมดาเลย
สุดยอดนะฮะแล้วตอนนี้นะครับใครที่เข้าไปเปลี่ยนยางนะครับ Bridgestone
นะ ครับผม
Ecopia นะครับเอช
นะ
แอล ศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยสี่เส้น
สี่เส้น
นะ
ในวันที่ห้าตุลานะครับจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้นะครับ
เลยใช่ไหม
ครับผม
อย่าลืมฮะส่งรูปหรือวิดีโอเนี่ยแชร์ไปนะครับว่าไปที่ไหนมาบ้าง
ไปไหนมาบ้าง อ่า
ครับ
และพร้อมบอกด้วยนะว่าจุดเด่นของ Ecopia เนี่ยที่คุณชอบเนี่ยคืออะไรโพสต์มาบนที่ไหนฮะ
แฟนเพจของ Bridgestone Thailand ครับผมอืมแล้วก็ลุ้นเป็นผู้โชคดีหกท่าน
เออ
ครับ
ได้ไปเที่ยวสุดคุ้ม
นี่ครับ
กับ Bridgestone
ครับผม
นี่
สามารถดูรายละเอียดนะครับได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ปิดคลิป
ไม่ต้องพูด วันนี้ขอบคุณนะแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านด้วย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปก็ไปด้วยกัน
สลับกันเราล้วนเป็นแขกรับเชิญทั้งสองฝ่าย
เออ
อ๋อ
เออใช่ใช่
เออ
โอเค
ใช่
เออฝากผลงานฝากผลงาน
เออ ไอ้เหี้ยนี่สำคัญเลยนี่สำคัญเลย
อันนี้กูเอง
เอออันนี้มึงเลย
โอฮาน่าครับ
เดี๋ยวทำไมมึงพูดเก่งเลยตรงเนี้ยเมื่อกี้มึงยืนเออออยออยู่ตั้งนาน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าลืมอ่ะ
อ้าว
ไปตื่นเต้นซะแล้วอ่ะ
อ๋อโอฮาน่าครับผมติดตามได้ครับโอฮาน่า
และอย่าลืมครับติดตามช่อง iPan Channel ด้วยนะครับ
แล้วก็ติดตามผมได้นะครับโซเชียลมีเดียนะครับจากกริดทอมทอมนะครับแล้วก็สำนักพิมพ์ Avocado Books นะครับรับสปอนเซอร์จาก Bridgestone ครับ
คือยางก็ไปอยู่ในหนังสือ
ได้ได้เราสามารถนั่งอ่านหนังสือบนรถยนต์ที่ใช้ยาง Bridgestone ได้เพราะว่าขับนุ่มละมุนลิ้นนี่คุณฝนช่องคุณช่อง
นี่
เอาเจอกันนะหนวดครับทุกคนวันนี้ไปกันแล้วครับสวัสดีครับ
คุณ สวัสดีครับ
เขาพูดนิดเดียวดูดีดูดีนะ